PC Tractor สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้ำตาลจะพาพี่ๆนะคะ มาชมยันม่า EF393T นะคะ คันนี้เลยค่ะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ มาในราคาเบาๆค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ หาราคาไม่เกิน 300,000 ก็ ขอแนะนำเป็นยันม่าคันนี้เลยนะคะ ราคาเบามากค่ะ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพด้านหลังนะคะ ผานหลังเป็นผาน 5 ใบ 22 นะคะ ตัวผานเต็มทุกใบนะคะ ส่วนสภาพด้านหลังแห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม PTO ก็เหลือการใช้งานได้อีกเยอะนะคะ ระบบไฟคันนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟหน้าไฟหลังไฟซ้ายไฟขวานะคะ ไฟท้ายใช้ได้ปกติค่ะ ส่วนหลังคาคันนี้ไม่มีแตกนะคะ ส่วนสภาพล้อหลังนะคะ ใช้งานได้อีก 80% นะคะล้อหลังยังสวยๆอยู่ ส่วนล้อหน้าก็ใช้ได้อีก 50% นะคะ ไมล์ชั่วโมงของคันนี้จะอยู่ที่ 3,614 ชั่วโมงนะคะ ต้องขออภัยที่ไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ พอดี อุ้มลูกอยู่อุ้มลูกมารีวิวด้วยนะคะ ส่วนสภาพเบาะทางร้านหุ้มให้ใหม่นะคะ พี่ท่านใดนะคะสนใจยันม่าอยู่นะคะ ในราคาไม่แรงนะคะ ก็ขอแนะนำนะคะ ที่ร้าน PC Tractor ของเรามีให้เลือกชมหลากหลายรุ่นหลากหลายราคานะคะ ไม่ใช่แค่คันนี้คันเดียวนะคะ ทางร้านของเรายังมีให้ชมได้อีกหลายคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยันม่าคูโบต้าอิเซกินะคะ ทางร้านของเราก็มีให้เลือกชมค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ คันนี้ก็จดทะเบียนปี 60 นะคะ ราคาเบาๆอยู่ที่ 215,000 บาทนะคะ 215,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ร้าน PC Tractor อยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้ด้วยตนเองนะคะ ก็สามารถใช้เบอร์โทร นี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0816004753 นะคะ สามารถใช้เบอร์โทรนี้นะคะ add ไลน์นะคะ add ไลน์ ID เบอร์โทรนะคะ เข้ามาได้นะคะ เพื่อติดต่อพูดคุยกันก่อนนะคะ หรือว่าจะวิดีโอคอลเพื่อดูสินค้าตัวจริงกันก่อนได้นะคะ หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ก่อนที่จะเข้ามาดู หรือจบผ่านออนไลน์นะคะ ก็ได้เช่นกันค่ะ ที่เบอร์โทร 0816004753 ค่ะ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมคลิปการทำงานของ ยันม่า 39 แรงคันนี้กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะสนใจรถไถยันม่านะคะ EF393T คันนี้นะคะที่น้ำตาลมาแนะนำให้ชมในวันนี้ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้ด้วยตนเองนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0816004753 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หากน้ำตาลพูดผิดพูดถูกในส่วนตรงไหนน้ำตาลก็ต้องขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้อีกเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของน้ำตาลด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำตาลก็ขอจบคลิปการรีวิวนะคะ ยันม่า 39 แรงไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ